สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะของ sight words สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ จริงๆจะมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คำนะคะ แต่จะแบ่งเป็นแต่ละ อี พี แต่ละระดับค่ะ sight words คือคำศัพท์ที่พบบ่อยนะคะ โดยการอ่านโดยไม่ต้องสะกดค่ะ เห็นแล้วก็รู้เลยว่าอ่านว่าอะไรนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือระดับอนุบาลกับระดับประถมนะคะ ถ้ารู้คำศัพท์ทั้ง สองร้อยยี่สิบ คำก็คือจะมีความรู้คำศัพท์ระดับประถมแล้วนะคะ อนุบาลจะมีสองอันนะคะ แล้วก็ประถมจะมีสามระดับคำศัพท์ค่ะ เริ่มจาก pre primer นะคะ คือเตรียมอนุบาลมี สี่สิบ คำค่ะ คำแรก อันนี้อ่านว่า คือดูไม่ต้องอ่านนะคะ ก็คือ A นะคะ แปลว่าหนึ่งค่ะ มักจะวางไว้หน้าคำนามนะคะ แต่คนไทยเรานะคะ เวลาอ่านจะออกเสียงเป็นอะมากกว่า A นะคะ เช่น a dog ก็คือหมาหนึ่งตัว a cat ก็คือแมวหนึ่งตัว บางครั้งเราก็ควรใช้ a dog ก็มี คำที่สอง and นะคะ and ก็เจอบ่อยค่ะ แปลว่าและ คำนี้ไม่ต้องสะกดไม่ต้องหัดอ่านเลยนะคะ อ่านว่า and and แปลว่าและค่ะ เป็นคำศัพท์ที่พบบ่อยใช้บ่อยค่ะ คำนี้ต้องรู้นะคะ ระดับเตรียมอนุบาล คำต่อมา away away แปลว่าไปห่างๆ ไปพ้นๆนะคะ ไปไกลๆค่ะ away ต่อมา big แปลว่าใหญ่ ก็คือคำว่า big big ใหญ่ B L U E B L U E นะคะ แปลว่าสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินภาษาอังกฤษก็คือ blue blue ต่อมา C A N C A N ที่แปลว่าสามารถนะคะ ในคำกริยาช่วย และถ้าเป็นคำนามแปลว่ากระป๋อง อ่านว่า can C O M E อ่านว่ามีความหมายว่ามา คำว่ามาภาษาอังกฤษคือคำว่า come ค่ะ come คำว่าลงภาษาอังกฤษก็คือ down down D O W N down ลง F I N D find find แปลว่าหาหรือพบนะคะ find F O R แปลว่าสำหรับนะคะ F O R สำหรับ for for F U N N Y ตลกนะคะ ตลกภาษาอังกฤษก็คือ funny funny ตลก คำว่าไปภาษาอังกฤษก็คือคำว่า go go G O go ไป คำว่าช่วยภาษาอังกฤษก็คือคำว่า help help นะคะ ช่วย ช่วยด้วย help ที่นี่ ที่นี่ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า here here คำนี้แปลว่า ฉันนะคะ ก็คือ I ค่ะ ตัว I ตัวเดียวแปลว่าฉันค่ะ ข้างใน ข้างในภาษาอังกฤษคือ in I N in แปลว่าข้างใน เป็นอยู่คือ ภาษาอังกฤษก็คือ is นะคะ is is เป็นอยู่คือ มัน มันใช้กับสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ก็คือคำว่า it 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 กระโดด กระโดดภาษาอังกฤษก็คือ jump jump J U M P jump กระโดด เล็กน้อย เล็กๆ น้อยๆ little little นะคะ L I T T L E little คำต่อมา มอง มอง ก็คือคำว่า look look L O O K look มอง M A K E แปลว่าทำหรือสร้างค่ะ M make make ทำหรือสร้าง ต่อมาแปลว่าฉันนะคะ ฉัน M E me me ฉัน เวลาใช้นะคะ จะใช้แบบเขารักฉันนะคะ he loves me เขารักฉัน ใช้ต่างกันจากคำว่า I นะคะ ของฉัน คำว่าของฉันในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า my my m y my ของฉัน คำว่าไม่นะคะ ไม่ก็คือ not not n o t not หนึ่งเลขหนึ่งนะคะคำว่าหนึ่งก็คือคำว่า one one o n e อ่านว่า one เล่น เล่น เล่นภาษาอังกฤษก็คือ play play เล่น สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red red สีแดง วิ่ง วิ่ง run run วิ่ง พูดว่า S A I D said said เห็น เห็น see C S E E see คำนี้นะคะ T H E นะคะ ไม่สามารถอ่านแบบตรงตัวนะคะ อันนี้ถ้าเห็นก็คือคำนี้อ่านว่า the ค่ะ the นะคะ ไม่มีความหมายแบบตรงตัวค่ะ ความหมายของเขาก็คือเป็นคำที่เอาไว้วางหน้าคำนามนะคะ ที่รู้กันว่าหมายถึงอะไรคะอย่างเช่น the door ก็คือประตูอันนั้นน่ะ ที่แกก็รู้ว่าฉันหมายถึงอันไหน สาม สามก็คือคำว่า three three T H R E E three T O to แปลว่าถึงค่ะ ถ้าเลขสองก็คือคำนี้ค่ะสองจะเขียนอย่างแบบนี้ก็คือ T W O ค่ะ อ่านว่า to เหมือนกัน แต่สะกดต่างกัน ความหมายต่างกันค่ะ W E แปลว่าพวกเรา พวกเราก็คือ we we พวกเรา ขึ้น ขึ้นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า up up ขึ้น ที่ไหน ที่ไหนภาษาอังกฤษก็คือคำว่า where where สีเหลือง สีเหลืองก็คือ yellow yellow เขียนแบบนี้ก็คือ Y E L L O W yellow คำที่ สี่สิบ ก็คือคำว่าคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษก็คือคำว่า you you Y O U you คุณ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษง่ายๆ สอนเข้าใจง่ายอธิบายด้วยนะคะ อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ Thank you. See you then. Bye.